วันนี้นั้น คือวันที่เรารอคอย โคตรตื่นเต้นเลยสัตว์เอ้ย เอาล่ะ วันนี้เนี่ยเราจะต้องสุ่ม ให้ได้ผู้กลับบ้าน เพื่อลูกสาวของเราลูมิเน่จัง แล้วก็ ถ้าได้เช้าคงจะดีสินะ เขาเป็น เขามีชาวเรือลูกเรือตั้งมากมาย แฟนอาร์ตที่มากมาย ที่ทำให้ฉันอยากได้แกมากเหลือเกินเพื่อจะเอามาได้คู่กับรูมิเน่ลูกสาวของฉัน ฉันรู้ว่าแกก็มีรสนิยมจักแร้สุดศักดิ์สิทธิ์ของน้องฉันเหมือนกัน ถ้าแกมีรสนิยมเดียวกันก็โปรด อ่ามัว เออ ไม่แปลกใจเท่าไหร่ กูไม่ได้อยากได้กูมีแล้วกูไม่ได้อยากจะรับชะนีเข้าบ้าน Fuck God damn it กูไม่ได้อยากได้ชะนีเข้าบ้านเพิ่ม หรือ หรือชาวหรือจริงๆแล้วมึง มึงมีรสนิยมชอบไอดอล เดี๋ยวฉันจะเปิดเพลงให้ฟัง ฉันรู้ว่าแกต้องมีรสนิยมจักแร้ศักดิ์สิทธิ์บวกเป็นไอดอล แกต้านทานสิ่งนี้ไม่ไหวหรอก นะ โปรด please อาวุธสี่ดาว เจ้ ถึงหนูจะดีใจที่ได้เจ้แต่หนูไม่ได้อยากต้องการชะนีเพิ่มเข้าบ้าน หนูแค่ต้องการหาผู้ให้ลูกสาวหาผัวให้ลูกอะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้จะเอาเจ้นะถึง ถึงแม้ว่าเจ้ก็ดีจะตามนะ ถึงแม้เจ้จะดีก็ตามที แต่ กู ไม่ได้อยากได้โลลิ ไม่ ฉันจะหวังได้หรือเปล่า ตอบฉัน Fuck it. กูไม่หวัง เรื่องของมึงเลย เรื่องของมึง กูไม่แคร์เหี้ย กูไม่แคร์ เรื่องของมึงเลย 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 กูไม่แคร์ Fuck off เนาะ ไม่แคร์ Fuck it. ระยะสุดท้ายมึง ไป ร้านค้าไปมอน ซื้อ กูมีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด อัน ซื้อ อันนี้รีอีกสิบห้าวัน อืม Fuck it. กูไม่ได้ต้องการ ชะนีเข้าบ้าน พวกมึง ฟังกูไม่รู้เรื่องเหรอ Fuck it. Fuck it. Fuck it. Man. ได้ Fuck it man. ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวกูไปฟาร์มตัวละคร แล้วก็มาเปิดอีก ถ้าไม่ได้มึงอีก ช่างแม่งเหี้ย Who is that? หรือจะบอกว่าเป็นอาวุธให้กูอีกอ่ะ No! No! Finally!
Oh my god! ได้ยังไง How? เขาได้ได้เขาได้ Oh my god! Oh my god! กูโดดฆ่าตัวตายอย่างนี้เลยนะโดดกูโดดฆ่าตัวตายอย่างนี้เลย Oh my god! ได้ไง พนม Finally I'm finally I'm finally ขอฟังเสียงหน่อยโดยเฉพาะเลยเพื่อน
俺はファデュイ執行官だいじゅういちい、講師タルタリアだ。そして君は争いを招くものだね。実に愉快だ。
ในที่สุดกูก็มีคอนเทนต์เอาไปทำแล้ว Oh my god! น้ำตาจะไหลแล้วขอบคุณขอบคุณที่คุณเห็นใจครู ติดดาวให้ติดดาวให้เลยเออขอบคุณ I'm finally I'm finally ตัดคลิปกันทุกคนนะนะหนูไม่แน่จังหนูไม่แน่จังผัวเธอผัวเธอเข้าบ้านแล้วนะ